ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูน ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Pepe ดอก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาสู่ในข่าวแรกนั่นก็คือเรื่องของ Robinhood นะครับ ตอนนี้ Robinhood เขาก็มีทั้ง Robinhood ที่เป็น ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็ Robinhood Global นะครับ เนื่องจากว่าในลอนดอนเนี่ย Robinhood เนี่ยเขาพยายามที่จะขยาย อ่า เขาเรียกว่า ความนิยม นะครับ ให้คนเข้ามาเทรดบนกระดานเขาเยอะๆนะ เขาก็เลยจัดสัมมนาที่ลอนดอน นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะมี อ่า ที่ ที่จะใช้วิธีลัดแหละในการเทรด นะครับ ก็ต้องหาอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ นะครับ เราก็ทำการ Copy Trade นะ ก็ใครไม่อยากเสี่ยง เทรดเอง นะครับ ก็สามารถที่จะใช้อินฟลูเอนเซอร์พวกนี้ได้ นะ Robinhood ก็เลยเพิ่ม เพิ่มไอ้ รูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งแบบนี้มันได้ไม่ได้ไม่ได้ใหม่อะไร นะครับ จริงๆ Binance Bitget อะไรพวกนี้เขาก็มีหมดแล้วนะครับ โอ เค เอ็กซ์ อะไรเขามีหมดแล้ว แต่ เข้าใจแหละ ลอนดอนกฎระเบียบเยอะนะครับ ทำให้พอเวลาที่จะ ที่จะเอาฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเข้าไปเนี่ย มันก็ค่อนข้างยาก อย่างประเทศไทยกฎระเบียบก็เยอะนะครับ เห็นไหม อย่าง Bitkub เนี่ยยังไม่มีฟิวเจอร์เลย นะครับ Binance ก็ยังไม่มีฟิวเจอร์ ยังต้อง มีการยื่นแบบฟอร์มกันสักพักหนึ่ง เพื่อขอใบอนุญาตนะครับ อีกหน่อยก็น่าจะมีนั่นแหละ เนาะ ก็ยกตัวอย่างให้มาประมาณนี้นะครับ อ่า โรบินฮูดเนี่ยพูดไว้วันที่ สิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ต่อมานะครับ เป็นข่าวของชีบะนะครับ แนวโน้มลดลงเนาะอย่างมากในปีนี้นะครับ รูปแบบกราฟเนี่ยบ่งบอกถึงขาลงที่มากขึ้น เนื่องจากวาฬลดลงนะครับ ยอดคงเหลือสินทรัพย์ก็เพิ่มขึ้น ในตลาดหลักทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นนะ ฉะนั้นชีบะเนี่ยถ้าพูดโดยทั่วไปเนี่ย ตอนนี้คือหลุดศูนย์แน่นอน นะ คือ ตอนนี้ราคาทั้งเหรียญ Bitcoin Altcoin เนี่ยกำลังร่วงลง Bitcoin เนี่ยจะทดสอบที่ เก้าหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะลงที่ แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็น่าจะเป็นการ อ่า เป็นแนวรับที่สำคัญที่จะมีแรงซื้อ นะ ผมยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นตลาดหมีนะ นะครับ เพราะว่า อ่า สถานการณ์ตอนนี้ คือ คือมันยังไม่ได้อยู่ในช่วงแบบสงครามแบบรัสเซียยูเครน นะ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย สนับสนุนตลาดคริปโตค่อนข้างเต็มที่นะ แต่มันก็จะมีเรื่องของ หลายอย่างแหละนะ เดี๋ยวเราจะไปพูดในคลิปพิเศษเอาละกัน นะครับ ฉะนั้น ชิปเนี่ย มันมีทฤษฎีของ Wyckoff Wyckoff นะครับ Wyckoff หรือว่า Zcash นะครับ อาจพร้อมร่วงลง นะ เพราะว่า นักลงทุนกลุ่มวาฬและกลุ่ม Smart Money นะ เริ่มเทขาย แล้วก็ ถือเอาไว้ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้าน นะครับ ประมาณ เก้าหนึ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ ล้านโทเค็น ลดลงประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านโทเค็นในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้นักลงทุนกลุ่ม Smart Money ก็ยังคงลดการถือครองลงอย่างมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กิจการของชิป กิจกรรมของชิบะเรียมนะ ตอนนี้ถูกล็อกด้วยเม็ดเงินประมาณ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก็คิดว่าลงต่อแน่นอนนะครับ แล้วก็เขาก็พูดเรื่องของการเผา นะครับ เผาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ มูลค่าประมาณ ห้า ดอลลาร์ในวันพุธ นะ อันนี้เป็นยอดล่าสุด ยังไงลดแน่นอนนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นอีกครั้งที่ แอลคอยเนี่ยดำดิ่งจริงๆนะครับ อย่าง ยู เอ ที ซี เนี่ยกูไม่กลับแล้ว นะครับ ลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ สอง ตัวหรือ สาม ตัว แปดพัน แล้วนะครับ เราก็ลูน่าก็เสี่ยงที่จะ ลูน่าซีก็เสี่ยงที่จะหลุดศูนย์เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นผมคิดว่าในรอบนี้ ตลาดเนี่ยนะครับ น่าจะย่อลงสุดๆละ นะ เนื่องจากสงครามเรื่องของภาษี นะครับ ภาษีทรัมป์ด้วย แล้วก็เรื่องของเรื่องหลักๆจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ ชัตดาวน์ นะครับ ไอ้ shutdown government นะครับ เงินมันก็เลยไม่มีเติมเข้าไปในระบบ เพราะว่าราชการเขาหยุดกันนะครับ ไอ้พวกฝั่งที่เป็นสายเทรดอะไรพวกเนี้ย น่าจะไม่มีเม็ดเงินเข้าไปช่วยนะ เราก็คิดว่า ช่วงนี้เขาจะเอาทองขึ้นนะครับ เราก็เราก็ดูตั้งแต่ตอนเดือนเมษาแล้วอะนะ ช่วงไหนเนี่ยที่ทองขึ้นหนักๆจริงๆเนี่ย ราคาของตลาดคริปโตก็จะลง นะครับ แล้วเราก็สังเกตว่าในเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาเนี่ย นะครับ ทองก็ค่อยๆมีการปรับตัวขึ้น นะ ก็ อ่าตัวของ Bitcoin ก็ค่อยๆมีการปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะกรกฎาก็ดีดไปค่อนข้างเยอะเลย นะครับ เราก็รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะออกหัวหรือก้อยหรือจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมยังไม่เชื่อว่าเป็นตลาดหมี Aster นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนที่ตลาดเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลงในวันศุกร์นะครับ ที่ผ่านมาที่เรื่องของภาษีทรัมป์นะ แล้วก็ตัวของ Aster ก็มีการปรับขึ้นมาในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ Ethereum เนี่ยขึ้นมาถึง สี่พันสองร้อย นะครับ ลงไปประมาณ สามพันเก้าร้อย ขึ้นมา สี่พันสองร้อย Altcoin อะไรต่างๆก็เริ่มขึ้น บี เอ็น บี ก็เริ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่เป็นการกลับตัวจริงๆ เขาบอกว่าแม้จะตอนนี้มันมีเรื่องของการเทรดแบบ wash trading นะครับ ของ Aster เนี่ยเผชิญกับความกังวลนะ เพราะว่าถูกถอดออกจาก DeFi Llama นะครับ แต่ยังคงแสดงเห็นถึงโมเมนตัมแข็งแกร่งของตลาด
กระดาน เม็กซี เป็นกระดานสำหรับลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้งราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน เม็กซี ติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะ เราก็กระดาน เม็กซี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรส ทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
ของตลาดนะครับ แล้วก็มีความล่าช้าเรื่องของ AirDrop ด้วย ตรวจสอบข้อมูลการซื้อขาย แต่ Aster ยังคงแข็งแกร่งด้วยความเชื่อมั่นเทรดเดอร์ที่เพิ่มขึ้นและเติบโตแบบ Open Interest นะ ก็ดูกันนะ ผมว่าตอนนี้ Aster น่าจะย่อแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะหลุด หนึ่งดอลแน่นอนนะ ดูจากตลาดเนี่ยนะครับ ก็น่า บี เอ็น บี ร่วงด้วยก็น่าจะทำให้ Aster เนี่ยเจอกับปัญหาการเทขายด้วยนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นข่าวสุดท้ายของ Aster นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในช่วงที่ตลาดมีการปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างเงียบๆนะ ก็ดีดกลับตัวไม่มีอะไรนะครับ เนื่องจากโมเมนตัมของตลาดนะครับ แต่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ย วาฬถือ Aster มากกว่า สิบ ล้านเหรียญ ได้ขาย Aster ออกไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยลดลงประมาณ แปดจุดศูนย์ห้า ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านดอลลาร์ นะครับ วันนี้นักลงทุนที่ชาญฉลาดก็ ใช้ฟิวเจอร์นะครับ ในการซื้อขายล่วงหน้า ก็ เตรียมตัว short ไปแล้วนะครับ ใครที่ตามแอสเตอร์ก็พยายาม short แล้วแหละ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่น่าจะเป็นข่าวสุดท้าย ก็ฝากทุกคนที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ เหรียญมีมอย่าง Pepe floki Shiba นะครับ แล้วผมก็ฝากสำหรับเสื้อช่อง Rich Moon Coin เอาไว้ด้วยนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าใครสนใจผมก็ ก็สามารถเข้ามาคุยในกลุ่มได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ